สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Doo Dee on TV รายการที่แนะนำเทคนิคง่ายๆของการออกรายการโทรทัศน์ให้ดูดีนะคะ วันนี้หลายๆท่านคงมีคำถามว่า ถ้าเราอยากทำรายการโทรทัศน์สักรายการหนึ่ง รายการเราควรจะหน้าตาเป็นไง หรือว่ามีรูปแบบเป็นยังไงนะคะ วันนี้ดิฉันมาแนะนำประเภทของรายการต่างๆ ให้รู้จักกันนะคะ มีเกณฑ์ในการแบ่งรายการอยู่หลายประเภทนะคะ เกณฑ์แรกคือการแบ่งตามการทำหน้าที่ จะแบ่งได้เป็นรายการข่าว รายการสารคดี รายการบันเทิง และรายการประเภทบริการสาธารณะนะคะ รายการข่าวก็จะเป็นการอ่านข่าว การคุยข่าว การเล่าข่าว การเล่าเหตุการณ์ ความเคลื่อนไหว ความคืบหน้าต่างๆที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน นี่คือรายการข่าวนะคะ ประเภทที่2คือรายการประเภทสารคดี นะคะ รายการสารคดีเป็นรายการที่เน้นการให้ความรู้นะคะ เน้นการให้ข้อมูล อาจจะเป็นความรู้หนักๆ เช่นความรู้ในเชิงวิชาการ การค้นพบนวัตกรรมใหม่ๆ หรือความรู้เบาๆ เช่นเรื่องของการออกกำลังกาย การรับประทานอาหาร การดูแลสุขภาพนะคะ รายการประเภทบันเทิง แบบนี้เราเจอกันเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรายการข่าว คุยข่าวแบบสนุกๆก็มีนะคะ เช่นคุยข่าวบันเทิงนะคะ นี่เป็นรายการบันเทิงประเภทหนึ่งนะคะ รายการเพลง รายการละครนะคะ เหล่านี้เป็นกลุ่มรายการบันเทิงนะคะ กลุ่มสุดท้ายเป็นรายการประเภทบริการสาธารณะ จะเป็นการแจ้งข่าวคราวในเชิงการประชาสัมพันธ์ เช่นประชาสัมพันธ์การรับสมัครงาน การเปิดซองประมูลราคาต่างๆนะคะ นี่เป็นกลุ่มรายการประชาสัมพันธ์หรือรายการบริการสาธารณะนะคะ เกณฑ์ที่2ที่ใช้ในการแบ่งรายการก็จะเป็นรายการสดกับรายการเทป รายการสดคือรายการที่ถ่ายทอดสดออกอากาศเดี๋ยวนั้นไม่มีการตัดต่อนะคะ อีกแบบหนึ่งเป็นรายการเทป เป็นรายการที่พิธีกรถ่ายไว้ก่อน แล้วก็นำมาตัดต่อลงเสียงใส่เอฟเฟกต์ต่างๆ และนำมาออกอากาศในภายหลังนะคะ อีกกลุ่มหนึ่งคือการแบ่งประเภทของรายการโดยใช้รูปแบบของรายการ แบบนี้แบ่งได้หลากหลายทีเดียวนะคะ เช่นเป็นรายการข่าวนะคะ ซึ่งก็จะมีรายการวิเคราะห์ข่าววิจารณ์ข่าวคุยข่าวนะคะ รายการประเภทนิตยสาร รายการประเภทนี้คือรายการที่มีเนื้อหาหลากหลาย แต่มุ่งตรงสู่กลุ่มเป้าหมายกลุ่มเดียว เช่น นิตยสารผู้หญิง อย่างเช่นรายการผู้หญิงถึงผู้หญิง รายการแจ๋วนะคะ เนื้อหาก็จะมุ่งสู่ผู้หญิง แต่จะมีหลากหลายประเภทอยู่ในเนื้อหาเดียวกัน เช่น มีทั้งการพูดคุย มีคุยข่าว มีสกู๊ปพิเศษ มีสัมภาษณ์อย่างนี้เป็นต้น อีกรายการประเภทหนึ่งที่เราเห็นบ่อยๆนะคะ คือรายการปกิณกะหรือวาไรตี้นะคะ รายการประเภทนี้จะเป็นรายการที่มีความหลากหลายในเนื้อหา อย่างเช่นตีสิบ เห็นไหมคะ มีทั้งการประกวดร้องเพลง มีสัมภาษณ์ บางครั้งก็จะมีคลิปหรือว่ามีข่าวต่างๆนำมาพูดคุยกันด้วยนะคะ และในปัจจุบันก็จะมีรายการที่มีความผสมผสานนะคะ เช่น รายการประเภทสารคดีกึ่งละครนะคะ ที่ศัพท์ทางนิเทศศาสตร์เรียกว่า docudrama นะคะ เป็นรายการที่นำเอาเนื้อหาที่เป็นความรู้มานำเสนอในรูปของละครนะคะ เช่นละครเฉลิมพระเกียรติอย่างนี้เป็นต้นนะคะ อีกประเภทหนึ่งคือรายการเป็นความรู้กึ่งความบันเทิง ที่เราเรียกกันว่า edutainment นะคะ เช่นรายการสอนภาษาอังกฤษของคุณนีน่านะคะ ซึ่งเราสามารถให้ความรู้ในรูปแบบของการพูดคุยสนุกสนาน อาจจะมีแขกรับเชิญมาให้ความรู้เพิ่มเติมก็ได้นะคะ จะเลือกรายการแบบไหน เลือกให้เหมาะกับหน่วยงานของท่านนะคะ พบใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ